สวัสดีครับกลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ Faraday Future ค่ายรถยนต์จากประเทศจีนที่ก่อตั้งโดยนายเจียเยี่ยถิง ได้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสุดพรีเมียม ff 91 โดยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ ที่ลอสแอนเจลิสและพร้อมส่งมอบภายในปี สองพันยี่สิบสอง และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Faraday Future ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ในสหรัฐอเมริกา และได้รับเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผ่านการควบรวมกิจการกับ Property Solution Acquisition Corp ff 91 ใช้ภาษาการออกแบบแนวไซไฟ และมีโครงสร้างตัวถังที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เน้นความหรูหราและพื้นที่ภายในกว้างขวาง ในด้านของขุมพลังนะครับ ff 91 ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ที่มีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดที่ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ ภายใน สองจุดสามเก้า วินาที ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของ แอล จี ที่มีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง และระยะการวิ่งนะครับมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด ไมล์ ff 91 มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำ และ เอ ไอ อันชาญฉลาด สำหรับคู่แข่งสำคัญนะครับจะเป็น Mercedes-Benz S-Class และ bmw Series เจ็ด มิติของตัวรถนะครับ มีความยาวถึง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และมีความกว้างถึง สองพันสองร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตร สามารถจอง ff 91 กันได้แล้วนะครับ ด้วยเงินมัดจำที่ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และมีราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และความหรูหราระดับพรีเมียม เป็นรถยนต์สัญชาติจีนที่จะไปเติบโตในสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องมารอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ